ผมมีอีกประเด็นหนึ่งก็จะจั่วหัวไว้ในวันนี้ก็แล้วกัน และให้คุณแจ็คหรือพวกเราช่วยหาข้อมูล เอ่อ ที่ละเอียด ผมเห็นข่าวแวบๆว่าผู้บัญชาการ เอ่อ ตำรวจแห่งชาติกับอธิบดีกรมการขนส่งได้มีการเซ็นสัญญาตกลงทำ เอ่อ ร่วมกัน กรณีอะไรครับ กรณีเอาอย่างนี้ก่อน เวลาที่เราพูดกันมานานแล้วว่า รถยนต์ของใครโดนใบสั่งเนี่ย แล้วเราก็จะบอกว่าต้องรีบไปเสียค่าปรับ ถ้าไม่รีบไปเสียค่าปรับ ปีต่อไปเนี่ย เราไม่สามารถจะกรมการขนส่งเขาจะไม่จดทะเบียนไม่ออก เอ่อ วงบัตรวงกลมให้ คือค่าภาษีแหละครับ ก็มีเสียงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าการติดต่อกันระหว่างตำรวจกับกรมการขนส่ง มันยังไม่ได้มี ไม่ได้ใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ใช้กันในโลกปัจจุบัน แต่บัดนี้เนี่ยเขาได้เซ็นหนังสือร่วมกันแล้ว ก็แปลว่า เอ่อ เราโดนรับ เอ่อ ได้รับใบแจ้งว่าให้ว่าทำผิดเช่น ฝ่าไฟแดงให้ไปเสียค่าปรับ ถ้าเราไม่ไปเสียทางข้อมูลของตำรวจก็จะไปถึงกรมการขนส่งแล้วต่อไปนี้นะครับ ก็แปลว่าถ้าเราไม่ไปเสียค่าปรับ กรมการขนส่งเขาก็จะไม่ออกบัตรป้ายวงกลมให้ ถ้าจะเสีย ถ้าจะต้องการก็ต้องเสียค่าปรับด้วย นอกจากเสีย เอ่อ เอ่อ ค่าอะไรล่ะ ค่าปรับที่ทำผิดกฎหมายกับค่าปรับที่ไม่ไปเสีย ไม่ไปเสียเงิน มันก็จะเป็นสองกรณีด้วยกัน อย่างเนี้ยเดี๋ยวเราหารายละเอียดมาคุยกัน เพื่อให้ประชาชนที่ยังเข้าใจว่าบางคนได้บัตรใบสั่งของตำรวจติดหน้ารถก็หยิบมาฉีกทิ้งอย่างโก้เลยบอกไม่มีไม่มีหรอก ไม่ต้องกลัวเราว่าจะ เอ่อ กรมการขนส่งจะไม่ออกบัตรวงกลมให้ เพราะว่าการติดต่อสื่อสารส่งข่าวสารให้ระหว่างกรมการขนส่งกับทาง เอ่อ กองบัญชาการ ทางกรมตำรวจเนี่ยมันยังทำไม่ได้ แต่บัดนี้เขาเซ็นสัญญากันแล้วนะครับ ก็เลยเรียนเตือนบอกผู้ใช้รถทั้งหลายให้ได้รับทราบว่าเมื่อได้รับใบสั่งมาก็โปรดรีบไปส่งไปจ่ายเงินค่าปรับด้วยนะครับ
อ่า
เออ
อันนั้นในกรณีที่เป็นใบสั่งจริงนะครับ ไม่ใช่ใบสั่งปลอม เพราะใบสั่งปลอมเขาก็คงไม่กล้าเอาเข้าระบบอ่าอันนั้นคือขู่เฉยๆนะฮะให้ให้ให้ส่งจ่ายค่าปรับไปตามตามที่เขาสั่งมา แต่ว่าผมผมผมเรียนแบบนี้นะครับ อันนี้ด้วยในข้อเท็จจริงก่อนนะครับไอ้เรื่องเซ็น เอ็ม โอ ยู อยากเซ็นก็เซ็นกันไปก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าใบสั่งเนี่ยไม่ใช่ใบ ใบใบ invoice ให้เราไปจ่ายเงินนะครับ ใบสั่งนี่คือแจ้งข้อกล่าวหาให้ท่านทราบว่าท่านทำความผิดตามนี้ นะซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วระบบ กระบวนการยุติธรรมของเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับ คุณดำรงครับ ตำรวจเขากล่าวหาว่าเราขับรถทับเส้น หน้าที่ของเราเนี่ยไม่ใช่ไปจ่ายเงินนะครับ หน้าที่ของเราก็คือว่าเราไปหาทนาย แล้วบอกว่าผมโดนใบสั่ง ไปแก้คดีกัน นะฮะคือถ้าถ้าท่านอยากจะทำแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีมนุษย์หัวแข็ง <laughs> นะ ลุกขึ้นไปแล้วบอกงั้นเป็นความกันเล่นๆดีกว่านะไป ไปไปบอกตั้งทนายแล้วสามารถตั้งได้นะครับ เพราะว่าใบสั่งไม่ใช่ ไม่ใช่ใบสั่งที่สั่งให้ท่านไปจ่ายเงินนะครับ ใบสั่งนี่คือใบแจ้งข้อกล่าวหา เราในฐานะประชาชนเราก็มีสิทธิ์ไปแก้ข้อกล่าวหานะครับ กล้องของคุณไม่เคยล้างไม่เคยเช็ด มันอาจจะเบลอไหมเป็นไปได้มันมีวิมันมีหมดนะครับ มันก็อันนี้ก็แค่แค่เรียนเสริมไว้ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ที่จะแย้งหรืออะไรนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอเพิ่มนิดหน่อยครับ
ครับ
ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยขณะนี้นายกรัฐมนตรีสั่ง ให้ยกเลิกการใช้กล้อง ที่ทำมาจากประเทศจีนครับ ในออสเตรเลียเนี่ยกล้องที่ติดอยู่ ซี ซี เอ่อ เราเรียกกล้องอะไรนะฮะ
อ่ากล้อง ซี ซี ที วี หรือเปล่าฮะ
ฮะนั่นนะฮะเป็นในของในออสเตรเลียนี่เป็นของจีนทั้งนั้นเลย ตอนนี้เขาก็โละหมดแล้วครับ เขาก็เพราะกลัวว่าในกล้องนั้นน่ะจะสามารถสืบราชการลับอะไรส่งไปที่ประเทศจีนได้ ก็
อ๋อแต่คือคือคือไม่ใช่เรื่องของคุณภาพ แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของการสอดแนมใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs>
เหตุนี้มันเกิดขึ้นหลังจากเรื่องบอลลูนนะครับอันนี้ออสเตรเลียแกก็คิดมากนะแกก็เดินสายอเมริกันนี่นะครับแกสั่ง นายกสั่งหมดเลยครับ
ก็ในในขณะเดียวกันอีกนิดเดียวครับพี่ใหญ่ครับขอขออภัยขออนุญาตพอดียังอยู่ในเรื่อง
ครับ
<laughs> เรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องกล้องเรื่องใบสั่งใช่ไหมฮะ
ครับผม
ออสเตรเลียเนี่ยมันมีเคสด้วยนะครับมันมีเคสที่ว่าไอ้มีคนไปปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็โดนตำรวจจับเขาก็เขาก็ไม่กลัวเขาก็จ้างทนายและปรากฏว่าขึ้นศาลแล้วชนะครับชนะด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมฮะย่าปากคอกที่สุดเลยเขาบอกว่าไอ้ไอ้เครื่องที่คุณให้พวกเราเป่าเนี่ยคุณเคยล้างไหม คุณเคยทำความสะอาดไหมคุณเคย calibrate ไหมปรากฏว่าเอ่อเอ่อเมื่อโดนถามไปเนี่ยเอ่อทางตำรวจเนี่ยเขา เขาลืมนึกข้อนี้ไปเลยครับคือเป็นเส้นผมบางภูเขา ก็แถลงออกมาก็ศาลก็บอกก็บอกต้องต้องยกฟ้องนะฮะเพราะว่าตำรวจอันนี้คือออสเตรเลียนะครับไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาดและไม่เคยตั้งค่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าในการเป่าแอลกอฮอล์หรือมีความสะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อโรคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากครับที่ทำให้แม้กระทั่งท่านดื่มแอลกอฮอล์มาอยู่ในเกณฑ์นะครับเป่าไปแล้วมันขึ้นมันเป็นไปได้แล้วแล้วเขามีการทดลองเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นคดีที่ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศออสเตรเลีย ครับอันนี้ก็แค่แค่เล่าให้ฟังลอยๆนะครับลองลองนึกถึงไอ้ไอ้แท่งที่เขาเอามาจี้ปากเราในประเทศไทยนะครับครับครับ
ครับ อ่า <laughs> เอาละครับ ขอตอบคำถามทั้งหมดเลยนะครับ เอาเริ่มจากพี่หนึ่งก่อนเลยนะครับ กรณีประเทศไทยนะครับ เอ่อ อย่าเพิ่งยินดีปรีดานะครับ ตอนมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ย โดยคุณดำรงพุทธาคุณหมอแท้จริงเริ่มเนี่ย เรามีข้อกำหนดว่าเครื่องเทสแอลกอฮอล์ทุกเครื่องเนี่ย ต้องผ่านการ calibrate จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่ calibrate เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย แปะมาข้างหลังและมีอายุการใช้งานนะฮะ ก็อาจจะเป็นเดือน สองเดือน สามเดือนแล้วแต่ นะครับ ส่วนการเป่าเนี่ยหลอดทุกหลอดต้องอยู่ในถุงพลาสติกเท่านั้น หลอดที่มาเป่าให้ทุกคนเนี่ยคือคือหลอดใหม่ๆเอี่ยมๆ เป่าครั้งเดียวแล้วทิ้ง สมัยก่อนผมจำได้ราคาหลอดละ ยี่สิบ บาท นะครับ ซึ่งค่อนข้างแพงนะฮะ ปัจจุบันไม่รู้แล้วเหลือหลอดเท่าไหร่ แต่เครื่องล่าสุดที่ไปถามมาก็ยังแพงอยู่ เครื่องนึงก็ตกประมาณ สองหมื่น บาทอัพขึ้นไปนะฮะ อันนี้เรื่องของการวัดแอลกอฮอล์ ส่วนเรื่องกฎหมายเนี่ย เกี่ยวเรื่องใบสั่งเนี่ย อย่างนี้ครับ เวลาเราได้ใบสั่งเนี่ย ถ้าเรายอมรับสภาพโดยดุษฎีว่าเราผิดจริง เราฝ่าไฟแดงจริง เราเอ่อเลี้ยวเส้นทึบจริงนะครับ เราฝ่าฝืนป้ายเครื่องหมายสัญญาณจริง อันนี้เราสามารถจ่ายค่าปรับได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะสู้คดีไปตั้งทนาย บางคนบอกว่า โอ้โห เสียค่าปรับ ห้าร้อย กลับไปตั้งทนายเนี่ย เสียเงินค่าทนายอีกหลายตังค์เนี่ย บางคนรู้ว่าผิดจริงก็ก็ ก็ ก็ยอมเสียค่าปรับดีกว่าไม่ตั้งทนาย ตอนนี้อย่างนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เชื่อมระบบคอมพิวเตอร์เข้าสู่กันแล้ว ตอนนี้เวลาไปเสียภาษีเนี่ยบางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าไปเสียภาษีประจำปีหรือป้ายวงกลมเนี่ยไปช่องทางด่วนเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับ ก็รับเสียภาษีครับเขาให้ป้ายชั่วคราวมามีอายุแค่ สามสิบ วัน อายุ สามสิบ วันเนี่ยคือกรมเนี่ยยังไงเขาเก็บภาษีอยู่แล้วนะครับ ภาษีป้ายวงกลมเนี่ย อายุ สามสิบ วันเนี่ย ถ้าคุณไม่ไปจ่ายค่าปรับนะฮะ ไปจ่ายค่าปรับ ภาษีป้ายวงกลมก็หมดอายุภายใน สามสิบ วัน คุณจ่ายไปปีนึงนะ แต่หมดอายุภายใน สามสิบ วัน นะครับ ถ้าคุณไปเสียค่าปรับแล้วเนี่ย ก็จะได้ภาษีป้ายวงกลมที่อายุเต็ม หนึ่ง ปีมานะครับผม ตอนนี้ก็ แจ้งไว้ก่อนว่าอันนี้จะเริ่ม หนึ่ง เมษายน หนึ่ง เมษายนนะครับ หนึ่ง เมษายนจะเริ่มระบบ นะครับ ช่วงนี้เป็นการเทสรันไปก่อน คือสมัยก่อนจำได้ไหมครับ เรามีกฎหมายออกมาเรื่องของการห้ามนั่งหลังกระบะอะไรแล้วแต่ เออผมจำได้ตอนคุณหมอแท้จริงคุณดำรงพุทธานเนี่ย ทำกฎหมายเมาไม่ขับเนี่ย เรารณรงค์หนึ่งปี ประกาศกฎหมายแล้วนะฮะยังไม่จับนะฮะหนึ่งปีรณรงค์มูลนิธิเนี่ยร่วมกับทางสำนักงานแห่งชาติตอนนั้นตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยเอ่อมีผู้การจราจรชื่อพลตำรวจตรีอดุลแสงสิงแก้ว ร่วมกันฮะไปตั้งด่านรณรงค์คุณหมอไปหากาแฟมาแจกมาม่ามาให้กินนะฮะแล้วก็รณรงค์เราไปรณรงค์ที่ อาร์ ซี เอ ตอนผมไปรณรงค์ที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยผมนึกว่าผมโดนเหยียบ เพราะเราไปคุยกับคนที่เขากินเหล้าแต่กลับได้รับความร่วมมือจากเอ่อพี่น้องประชาชนมากมายเลยนะฮะเราบอกเออพี่เนี่ยพี่เป่าเลยพี่กินเหล้าเห็นไหมนี่กี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้พี่นั่งกินเหล้าไม่เป็นไรนะนั่งที่กลับบ้านไม่เป็นไรนะ แต่ขับรถไม่ได้นะผิดกฎหมายเราก็ไปให้ความรู้หนึ่งปี ครบหนึ่งปี เริ่มปฏิบัติจริงๆนะครับตอนนี้ก็เรื่องกฎหมายอันเนี้ยเราก็หวังว่า ต้องพูดเลยว่าในคณะทำงานเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าจะจับหรือเสียค่าปรับเลยหรอกฮะเราเป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุณวันนี้เชื่อไหมครับมีคนตายบนถนนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีเนี้ยหกหกเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนตายเนี่ยเป็นประมาณ สองพัน กว่าศพบนถนนนะฮะ เจ็บเป็นหมื่นแล้วนะฮะนี่แค่ต้นปียังยังไม่สองเดือนเลยนะฮะ เรากลัวเรื่องนี้ครับผมเพราะทุกวันนี้ท่านขับรถยังเห็นรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงอยู่ บนบนทางนะฮะสี่แยกต่างๆในกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็ยังมีอยู่นะฮะก็คิดว่าพอมีเรื่องตัดแต้มเรื่องเชื่อมใบสั่งแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้อุบัติเหตุลดลงครับนี่เป็นความหวังครับผมครับพี่หนึ่งครับ ครับขอบพระคุณครับพี่แจ็คครับ
ฟังฟังข่าวนี้แล้วดีใจจังเลย คือคือ คือผมว่าบางทีก็ต้องกลับมาดูนะ เราไม่ได้ดราม่านะครับ แต่ผมคิดว่า สังคมต้องมีกติกาล่ะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมฮะพี่แจ็ค ทางร่วมทางแยกนะเมื่อไหร่จัดการนาทีเมื่อวานผมไปประชุมตอนเช้านะฮะไปที่กระทรวง แล้วก็เราก็รอรอนะฮะ รอเอ่อ ในตรงตรงทางร่วมเนี่ยพอสุดท้ายเนี่ยขนาดมันเป็นเส้นเส้นตารางนะครับ ก็ยังมี คนมาเบียดเอาคันสุดท้ายนาทีสุดท้ายแล้วมาทีหันไปดูทีนะเป็นสิบสิบคันเลย เขาไม่เขาไม่มีจิตสำนึกหรือไม่ละอายแก่ใจเลยเหรอฮะว่า ชาวบ้านเขานั่งรอต่อแถวยาวเป็นเป็นกิโลกิโลแต่ไอ้พวกนี้มันโผล่เข้ามาแบบเนี้ย กล้องไม่จับเหรอฮะตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่ามีกล้องหรือเปล่า คือคือคือถ้าช่วยกันตรงนี้ได้นะจะการจราจรไทยจะคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะไอ้ไอ้จัดการกับไอ้พวกเห็นแก่ตัวไอ้พวกที่มันชอบเอามาเอาเปรียบชาวบ้านเขาเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมฮะเอาทำทำทั้งกรุงเทพเลย
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับ
ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราน้อยมากเลยนะฮะต้องเรียนตามตรงนะฮะ
ครับ ก็ก็ให้ใช
เอาแบบที่คุณดำรงพุทธายคุณหมอแท้จริงทำไงครับ
้เครื่องไงฮะให้ใช้
เป็นเรื่องอาสาจราจรครับพี่ใหญ่เห็นปุ๊บนะพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ถ่ายเป็นคลิปเลย ถ่ายเป็นคลิปเลยพี่แล้วส่งเข้าเพจอาสาจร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 นะครับเรามีรางวัลหนึ่งหมื่นบาทให้ฟรีนะครับเราจัดงานเนี้ยทุกๆเดือนนะฮะแล้วแล้วก็เราร่วมกับสำนักงานแห่งชาตินะฮะ เราก็จะมีการมอบรางวัลทุกเดือน เราต้องช่วยกันครับพี่ใหญ่ครับบอกประชาชนเนี่ยพี่น้องชาวแบไต๋เนี่ยเรามีกล้องมือถืออยู่แล้วเห็นคนฝ่าไฟแดงผิดกฎจราจรถ่ายเลยครับ ถ่ายมาผมว่าเรื่องนี้พอทำหลายๆครั้งเข้าเนี่ย เราก็จะทำให้ตรงนี้ดีขึ้นพี่ใหญ่เพราะว่าเคยมีหน่วยงานบางหน่วยงานผมจำได้เอกชนนี่แหละจะมาตั้งกล้อง ตอนนี้ก็บอกว่าเออถ้าเก็บค่าปรับเนี่ยตามกฎหมายไทยเนี่ยตำรวจต้องเป็นคนเก็บใช่ไหมครับ เขาก็กลัวว่าเออ อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยลงไทยรัฐเมื่อวานเนี่ยใบสั่งไปยี่สิบล้านใบมีคนไปเสียค่าปรับจริงๆเนี่ยประมาณสามล้านใบอีกสิบ สิบ สิบเจ็ดล้านใบไม่ไปจ่ายครับพี่ใหญ่คนที่มาตั้งกล้องนักธุรกิจเขาก็กลัวว่าของเขาจะลงทุนฟรีอะครับไม่ได้ค่าปรับอะครับพี่ใหญ่ครับ
เมื่อวันก่อนผมไปไหนไม่ทราบ แต่ว่าออกจากบ้านเช้ามืดเลยยังสลัวสลัวอยู่ เอ่อ นั่งแท็กซี่ก็เห็นรถ จักรยานยนต์เนี่ย ขับขี่อยู่บนฟุตบาท ก็ถ่ายไม่ทันครับ ถ้าถ่ายก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ทะเบียนรถเขาอะนะฮะ เพราะมันยังมืดอยู่ครับ นี่นี่ก็เล่าสู่กันฟังครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย